จ้าแม่น้ำมูลจ้า <laughs> ปลอดภัย 1000% เลยนะคะ ทุกๆ1 เมตรเลยค่ะ สนุกสนานมากค่ะ 5 4 3 2 1หมดเวลา
มันอยู่ใต้ดิน
ค่ะ เด็กๆสนุกสนานกันมากความปลอดภัย 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ฐานลำเลียงน้ำแล้วก็เล่นน้ำนะคะน้ำประมาณ ครึ่งเอวคุณครูค่ะปลอดภัยนะคะผู้บังคับบัญชาอยู่ทุก1 เมตรเลยค่ะแม่น้ำมูลแห้งขอดมากเลยนะคะนี่ค่ะเอ้ย เก็บอะไรคะ อ๋อสนุกไหมเอ่ย ปลอดภัยไร้กังวลเนาะ เก่งมากเลย ถ้าลูกเล็กให้ปล่อย ลูกเล็กให้ปล่อยเลยค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง ไหนกลุ่มไหนได้10ยกมือหน่อย โอเคเก่งมากเลย